Good morning สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนครูกุ้งมาแล้วค่ะ เย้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 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง Action verbs Action verbs Action ก็คือการกระทำนะคะ ส่วน verbs แปลว่าคำกริยาค่ะ คำกริยาคือการกระทำ เช่นนั่งนอนเดินกินวิ่งเล่นนะคะ เขาเรียกว่าคำกริยา ประโยคสามส่วนก็จะต้องประกอบไปด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรมใช่ไหมคะ ประธานในภาษาอังกฤษก็ได้แก่ I you we they he she และ it ส่วนคำกริยาเราจะได้เรียนกันในวันนี้ค่ะ เราไปเรียนกันเลยอ่ะเรามาเริ่มเลยกันเลยค่ะ Action verbs คำแรกค่ะ นักเรียนที่นักเรียนจะได้เรียนคำว่า walk walk W A L K walk You can walk like a cat. You can walk like a cat. คุณสามารถเดินได้เหมือนกับแมวเลยนะคะ ต่อไปคำว่า stomp stomp S T O M P stomp แปลว่ากระทืบค่ะ You can stomp like an elephant. You can stomp like an elephant. คุณสามารถเดินกระทืบเท้าได้เหมือนกับช้างเลย ต่อไปค่ะคำว่า waddle waddle W A D D L E waddle waddle แปลว่าเดินเตาะแตะค่ะ You can waddle like a duck. You can waddle like a duck. คุณสามารถเดินเตาะแตะได้เหมือนกับน้องเป็ดตัวนี้เลย ต่อไปค่ะคำว่า stand stand แปลว่ายืนค่ะ S T A N D stand แปลว่ายืน You can stand like a flamingo. You can stand like a flamingo. คุณสามารถยืนได้เหมือนกับนกฟลามิงโกตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ run run R U N run แปลว่าวิ่งค่ะ You can run like a cheetah. You can run like a cheetah. คุณสามารถวิ่งวิ่งได้เหมือนกับน้องเสือชีตาตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปคำว่า jump jump J U M P jump แปลว่ากระโดดค่ะ You can jump like a kangaroo. You can jump like a kangaroo. คุณสามารถกระโดดได้เหมือนกับจิงโจ้เลย มาอีกคำหนึ่งค่ะคำว่า hop hop แปลว่ากระโดดเหมือนกับคำว่า jump เลยค่ะ H O P hop แปลว่ากระโดดค่ะ You can hop like a bunny. You can hop like a bunny. คุณสามารถกระโดดได้เหมือนกับน้องกระต่ายตัวนี้เลย ต่อไปคำว่า fly fly F L Y fly แปลว่าบินค่ะ You can fly like a butterfly. You can fly like a butterfly. คุณสามารถบินได้กับเหมือนกับผีเสื้อเลยนะคะ ต่อไปคำว่า dance dance D A N C E D A N C E dance แปลว่าเต้นค่ะ dance แปลว่าเต้นค่ะ You can dance like a bear. You can dance like a bear. คุณสามารถเต้นได้เหมือนกับน้องหมีตัวนี้เลย ต่อไปค่ะคำว่า climb climb C L I M B climb แปลว่าปีนค่ะ climb แปลว่าปีนค่ะ You can climb like a monkey. You can climb like a monkey. คุณสามารถปีนได้เหมือนกับน้องลิงเลย ต่อไปคำว่า fart fart F A R T fart แปลว่าผายลมค่ะ You can fart like a skunk. You can fart like a skunk. คุณสามารถผายลมนะคะ หรือตดนั่นเองเหมือนกับตัวสกังเลย F A R T fart ผายลมค่ะ ต่อไปค่ะ clap clap C L A P clap แปลว่าปรบมือค่ะ You can clap like a seal. You can clap like a seal. คุณสามารถปรบมือได้เหมือนกับตัวแมวน้ำเลย ต่อไปค่ะ swim swim S W I M swim แปลว่าว่ายน้ำค่ะ You can swim like a fish. You can swim like a fish. คุณสามารถว่ายน้ำได้เหมือนกับน้องปลาเลย รีวิวค่ะ มาทบทวนบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ นักเรียน ทบทวนคำศัพท์แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ W A L K ออกเสียงตามเลยค่ะ walk walk แปลว่าเดินค่ะ ต่อไปค่ะ stomp stomp แปลว่ากระทืบเท้าค่ะ ต่อไปค่ะ waddle waddle เร็วไปนะคะ แป๊บนึงค่ะ waddle แปลว่าเดินเตาะแตะค่ะ W A D D L E waddle แปลว่าเดินเตาะแตะนะคะ ต่อไปค่ะ stand stand S T A N D stand ยืนค่ะ ต่อไปค่ะ R U N run วิ่งค่ะ Next J U M P jump แปลว่ากระโดดค่ะ และก็คำว่า hop H O P hop แปลว่ากระโดดเหมือนกันค่ะ แต่จะสังเกตนะคะว่าคำว่า jump จะกระโดดสูงกว่า นักเรียนดูตามรูปนะคะ นี่เห็นไหมคะ jump จะกระโดดสูงเลย แต่ hop จะกระโดดแบบเหมือนกระต่ายอะค่ะ ต่อไปคำว่า fly F L Y fly แปลว่าบินค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า dance แปลว่าเต้นค่ะ ต่อมาค่ะ climb climb แปลว่าปีนค่ะ fart fart แปลว่าผายลมค่ะ clap clap ปรบมือค่ะ swim swim ว่ายน้ำค่ะ จบแล้วนักเรียนจำคำศัพท์กันได้ไหมคะหวังว่านักเรียนจะจำคำศัพท์ได้ทุกคนเลย แล้วคุณครูจะมีแบบฝึกหัด Online ส่งไปให้นักเรียนทำนะคะ หวังว่าจะได้ สิบ เต็ม สิบ เหมือนอย่างที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye ขอให้มีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ